ບັນຍາກາດແບບນີ້ບໍ່ໄດ້ເຫັນຈັກເທື່ອເດ້ ບໍ່ລີຍາມມື້ແລງ ທາງຄອບຄົວເພິ່ນເນາະ ກິນເຂົ້ານຳກັນອົບອຸ່ນວ່າຊັ້ນເນາະ. ເອົາ ສາວແຕວ ເອົາ ເຊີນແຊບ ເຊີນແຊບ. ພໍ່ຕູ້ກິນກັບເຮົາກິນອີກບໍ່ນະ?
ກິນອີກແລ້ວ.
ອໍ <laughs> ຄືບໍ່ເຫັນຕຸ້ຍ?
ຈັກແລ້ວ. ກິນອະໄລມັນບໍ່ຕຸ້ຍ.
ລາວກິນຢາກິນນີ້ແຫຼະ ກັບບໍ່ລີບໍ່ຕຽງ ກັບສາວແຕວ ສາວແຕວກໍຊິກິນອີກບໍ່?
ກິນ.
ປາດ
ກິນໃຫ້ມັນຕຸ້ຍນະ ມັນບໍ່ຕຸ້ຍ.
ເຮົາລະດົມຊື່ກະຕຸ້ຍເຮົານະ.
ມັນຢາກດຳ
ໄປກ່ອນຊະ.
ບໍ່ໄດ້ຫາ ໂອ້ເນາະ.
ຫານ ຍາກບໍ່ຊ່າງ ສຽບເຂົ້າລົດແໜ້ນໆ ລົດ.
ເຫັນມັນເຂົ້າ
ໄດ້ບໍ່? ບີບລົງ ເລີຍສຽບເຂົ້າລົດບັດນີ້ ແຄ່ນັ້ນແຫຼະ ໄຟມັນຮຸ່ງແລ້ວເດ້ ແຄ່ນັ້ນແຫຼະ ງ່າຍໆ.
ມາແມ່ປອດ ມາ
ລົດໄຟຟ້າກໍສາກລົດບັດນີ້ ກິນບໍ່ເຖິງຕິ ມີແຕ່ເຈົ້າເອົາໄວ້ໄກໆຫຼານແຄ່ນັ້ນແຫຼະ ອັນນີ້ນະ.
ໂດຍ.
ຄັນວ່າຢ້ານຫຼານມັນຈົກຫັ້ນດອກ ຮຽບຮ້ອຍເດ້. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ ຕົກໃຈເດ້ ພໍດີນ້ອງເມກລືມໂທລະສັບວ່າຊັ້ນ ເຫັນຢູ່ບໍ່ສະພົນ? ຢູ່ໃສກໍບໍ່ຕຽງ ລ່າສຸດຫະ?
ຢູ່ຫຼັງ ຢູ່ຕາລາງເຮືອນວ່າ ຕາລາງເຮືອນ ຢູ່ຕາລາງເຮືອນນ້ອງຝົນນະ.
ຢູ່ຕາລາງເຮືອນ.
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ຍ່າງມາເບິ່ງລອບ ເບິ່ງກັນເດີ ເບິ່ງກັນເດີ.
ມັນຈະມີຕັ່ງນັ່ງຢູ່ຫັ້ນເຫລອ?
ນີ້ບໍ່?
ເອີ
ໃສ່ເດ້.
ອໍ ເຫັນ ເຫັນແລ້ວ ເຫັນແລ້ວ ເຫັນແລ້ວ.
ຮະ?
ເຫັນແລ້ວ.
ໂອ້ຍ
ໃຈຫາຍໝົດ.
ມັນຫຼົ່ນຢູ່ປະຕູພີ້.
ໃຈຫາຍໝົດ.
ໂອ້ ໃຈຫາຍເຈົ້າ.
ເຄ ເຄ ເຫັນແລ້ວ.
ໂອ້ຍເນາະ ເອົາ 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 ສະນັ້ນ ໂອເຄ ໂອເຄ.
ຄິດວ່າຢາກໄປຊື້ໂທລະສັບວ່າສຽງເພິ່ນມື້ນັ້ນນະ ລືມໃນລົດ ລືມໃນລົດ ພາກັນ.
ໂອ້ຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ສະບາຍດີເດີສອງສາວເນາະ ໃຈຫາຍໃຈຄວ່ຳ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂທລະສັບຫາຍວ່າຊັ້ນດອກ. ເດີ ໃຊ້ອັນສາວແຕວເອົາມາເຍືອງມຶງແລ້ວບໍ່ ໄຟນີ້ເຮົານະ?
ເຍືອງແລ້ວ.
ເຍືອງແລ້ວ ຮຸ່ງຄັກບໍ່? ສາກໄວ້ບໍ່ຄືນນີ້?
ບໍ່ ບໍ່ມີຫົວສາກ.
ຕາຍ ເຈົ້າເວົ້າໄປແລ້ວບາດນີ້. ໃຊ້ບ່າວທອງໃສ ມາວັດກັນດູຂອງເຈົ້າກັບຂອງຂ້ອຍຫະ ຮະ ເບິ່ງຂອງເຈົ້າຫະ. <laughs> <laughs> เออ ป้าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ สมว่าของเมืองนอกเมืองนาดีโล
มาลิยังใส่ก๊อกไว้
ฮะมึงนี่
โอนสอง
หุ่งดีโลได้ พี่น้องเอ้ย ป้าโธ่ เออ เอาลองเยี่ยมดูหาเยี่ยมดูหาเยี่ยมดู
จะได้เห็นเข้าห้องน้ำสีเขียว
อืม
ใช่เนาะ
ของพ่อเพิ่นเอาให้มื้อวานนี่พี่น้องเอ้ย เออ
นี่ก่อนยังหัน
หุ่งคักอีหลีหรอแต่ว่ามันบ่ค่อยเป็นเหล้าหั่นแหละ
โดย
เอาจะปรับเบิ่ง มันปรับได้อยู่
ได้เนาะ
หมุนๆนะหมุนเนาะแต่ว่ามันก็เป็นเหล้าบ่ไกลหั่นแหละ
โดย
ชุดซำนี้ เออพี่น้อง เป็นเหล้า <laughs> มันแบบไว้เฉพาะอันส่องไฟสว่างอันนี้พี่น้องเอ้ย เวลามีการมีงานอันนี้ จะใช้อันนี้เจ้าสิไปใช้ซะนี่
ว่าเอาแล้วว่าโชคหน้าเลย
โอ้
เอาเลย
ฮะ บอกให้กลัวระเบิดเขาลิ้นน้ำหนังอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มันเข้าติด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 นั่นเอง เอาเจ้าบ่ได้ใช้แบตบ่ซะบ่าว
ได้ใส่ก่อน
โอ้โทษขอโทษ
ใส่ก่อนแบตนี่นะ แต่ทานที่อยู่
เออเอาหม้อไฟบ่ได้มีบ่ซะ
มีคนเดียวนะโดย
บ่อันมันต้องมีหม้อไฟแล้วแต่เขา
มีแต่ก่อนมีอยู่แต่มัน สิตายแล้วมันเสียมันแตกแล้ว
เออ เออๆๆพี่น้องบ่ได้มีซ้ำติเยื้องนี่บ่สิเยื้องไปหน้าก็ได้
โดย
ได้ พี่น้องเนาะ การกบการเขียดอยู่บ่
จะ ก็พอการก็ได้การอยู่หน่อยเนี่ย
อืม อืมๆขนาดนี้เยื้องมันก็ กบเขียดมันก็แตกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะบ่อยู่ดอกบ่ได้ว่ามันหุ่งโพด
แห้งแดงดีเนาะก็เขียมันจัง
เออแม่นเลยเนาะ
โดย
มันอยู่บ่
อยู่เหลื่อมตามันอยู่จนไปเพิ่นน่ะ
เออ เออๆๆ บริการแต่หึงแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาหยังให้กันอันน่ะ เอาคือว่าเข้าแล้ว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 บ่เข้ามันมาเจ้าหั่น
เรื่องให้ สิว่าให้ก็บ่แม่นก็ขุดเอาแบบมันได้สุกนะ ให้เดียว
ได้ชอปั่นล่ะปีนี้
ได้12สอบ
ว้ายพี่น้องเอ้ยบ่คุ้มกินซ้ำเลยเนาะ
โดย
เออเออๆอันบ่ตูนคนช่อยมามื้อนั้นได้บึ้มๆมื้อนั้นได้
โดย
มือปั่นมื้อนั้นเลยเนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย12สอบมันก็สิได้อยู่สัก ข้าวสารประมาณสัก4-5สอบ ประมาณนั้นพอเฮาไปสีเลย
โดย
อืม เอาบ่รบกวนเวลาเจ้าแหละเด้อ
โดย
ยันว่าสิขี่รถถีบนี่บ่ไปนาฮะ
โดย
ยันว่ามันค่ำมันมืดแล้ว กำลังว่าสิเมื่อแล้วบ่ลีก็ได้ บ่เตียงโทรหาว่าน้องเมฆลืมโทรศัพท์ว่าซั่น เพิ่นนั่งอยู่ในนี้ว่าซั่นเนาะ แล้วผัดไปเฮียอยู่ในรถ <laughs> มันก็คักโพดแล้ว พี่น้องเอ้ย เอามีแต่ ทางหลังบ้านสาวแต๋วพี่น้องมันอยากมืดอยู่หน่อยนึงนะบ่ลีเบิ่ง บ่สิซื้อดอกไฟมาให้ลาวอยู่ก็ลืมอีหลี พอแล้วว่าอีกเนาะ นี่ทางหลังบ้านนี่ มันอยากมืดหน่อยนึง มีดอกไฟ มาใส่สักดอกหนึงนี่สิว่าโอเคนะนี่ พี่น้องคักอยู่ ก็ท่าอยู่ อันนี้มัน เดี๋ยวมื้ออื่นก่อน ถ้าบ่ลืมสิซื้อมันนิ่งให้เรามาย่อน ใส่ทางหลังนี่ก็โอเคละ พี่น้องบ่มีปัญหาหยัง ครับมาใส่นี่ ก็ถือว่า โอเคแจ้งหูแจ้งตา นี่ก็เป็นไฟทั้ง พ่อลุงเพิ่นให้เมื่อวานนี้พี่น้องก็เป็น ความเมตตาแฮงเนาะหุ่งคัก พี่น้องสว่างสวายสิแหละคือบ่ลีเองก็ต้องได้ใช้ เพราะว่าส่วนหลายก็อยู่ ยามมื้อค่ำมื้อคืนแล้วก็ กำลัง สิกินข้าวแลงบ่ ย้านนะบ่าวบ่น่ะ ฮะ
ยันแล้ว
โอ้ย
อันนั้น
ย้านไปชังคนรอบ่รอก็ย้าน ย้านสร้างย้านแท้ ได้หยังกินน่ะนะโต๊ะ
ปลาปลา
นี่ละลาบไก่
ละ
นี่
ป๊าดโธ่เอาอันนี้ไว้เก็บเด้อ น้ำตะเวนเอา
เบอร์
มีอยู่น้ำรถเอาไว้แล้วกิน
เบอร์อะไร
ให้บักหำดู
อันนี้แห้งมักนี่
เพิ่นมักบ่
มัก
เก็บกินรถเนาะ
กินข้าวนำกันเด้อ
เอา
เออ
นี่ใส่กระโตกมัน
ป๊าดโธ่ ขออนุญาตพี่น้องเอ้ย
จนจับจนหลุด
เอาออกมาหมดหัน
จนบ่ไหว
มันเปื่อยเลย
โอ้ย ปลามันใหญ่โพด
พอแล้ว
โอ้
เอาออกยังไรหรือ บัดเขาเจ้ามากกะปะให้เขาเจ้ากิน
แกกิน
เบิ่งเบิ่งมาแกะให้เบิ่งเบิ่ง
แหละแกให้เพิ่นแหน่แกให้เพิ่นแหน่ เอ้ยหำเอ้ย
มาแกะให้เบิ่งเอาใส่ชิ้น
ข้าวแลงเนาะพี่น้องเนาะครอบครัว เอากิน
มาแกะให้
อิ่มแล้วเฮาบ่ไหวแล้วกินนี่ ครอบครัวสาวแต๋ว มีแค่นี้ 3-4 คนแล้ว
ครอบครัวน้อยๆ
ครอบครัวน้อยๆคันว่าน้อยเฮาแฮ่งน้อยเฮามี3คนนึงเฮาก็ได้
เออ
เดี๋ยวละ
กำลังอนามัยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปวนกับออนจ้า
เอากินพอตู้เห็นแล้วบ่น้ำน่ะ
นำ
ลองมึงแล้วบ่
เห็นแล้วลองแล้ว
ลองแล้ว
โดย
น้ำไม้น้ำบัดอันน้ำใด
อะไรจะลอง
ว้ายขี้มูกเปื้อนแท้นั่นล่ะ
เออ
กินกับข้าวหุงบ่
เอา
บรรยากาศแบบนี้ บ่ได้เห็นจักเทื่อได้บ่เลยยามมื้อแลง ทางครอบครัวเพิ่น เนาะกินข้าวนำกันอบอุ่นว่าซั่นเนาะ
กิน มากิน
เอาสแตลเอาเชิญแซ่บเชิญแซ่บ
กินกินกิน
พอตู้กินกับเฮากินอีกบ่น่ะ
กินอีกแล้ว
อ๋อ <laughs> คือบ่เห็นตุ้ย
เสียงแล้ว กินอะไรมันบ่ตุย
เรากินยากินนี่แหล้วกับบ่ลีบ่เตียงก็สแตล
มาไม่แก่
สแตลก็สิกินอีกบ่
กิน
ปา
เอาไม่แก่
แต่
กินให้มันตุยแล้วมันบ่ตุย
เฮาน่ะดมชื่อกระตุ้ยเฮาน่ะ
<laughs> เด็กดำขึ้นมาแล้วกันบ่ตุยมันบ่ตุยกินอะไรยังบ่ตุยเว้ย
พี่น้องเอ้ย
ยังเก่าๆอยู่
<laughs> กินอยู่นี่บ่แต่ละมื้อก็ได้
เลย
เราได้ไฟของ เอื้อยละไมเพิ่นแล้วก็พากันมานั่งกินอยู่นี่เลยสบายเลยพี่น้องเอ้ย
จนน้อยน้าสาวมากะเต็มพากันกิน
มาสาวไส
โอ้ผู้แนะนำหันแล้ว
เรามาบ่
มา
มามื้อใด
เมื่อคืนนี่ก็มา
มื้อนี้สิมาบ่
ก็บ่ฮู้นำเพิ่น
เพิ่นมาลิ้นบ่
แม่นหลายคน
เพิ่นมาลิ้นมาหัวนำติ
แม่น
ตะกี้หั่นถ้าเจ้าอยู่หม้องรถเฮาจอดหั่นเนาะพ่อตู้เนาะ
โดย
แม่นบ่ ขุดขุมอยู่ในหั่น กลับมาอยู่อีกเทื่อนึงบัดนี้บ่ต้องบ่ไปใช้แล้วบัดนี้เด้อ
โดย
<laughs> บ่ไปใช้ก็ย่าเด้อ
โดย
ประจำการอยู่นี่แหละ พี่น้องเอ้ย
ประจำอยู่นี่แหละ
ประจำอยู่นี่ละบัดที่นี่ แม่ตู้เป็นได้แม่ตู้
เท่านี้แหละ
ฝันดีอยู่บ่นอนอยู่พี่มันบ่เคยถามเราจักเทื่อได้พี่น้องเอ้ย
เอ้า
ฝันอยู่บ่นอนอยู่นี่
บ่เคยฟันเลย
หมดตอดเบิ่ง
แน่
เอ้าหมด ลูกไปสิไปจับมัน ตอดตีน เจ็บบ่ลูกอดเอา โดย
โอ้อันตรายแล้วขี้เข็บมันงอดไข่ย้อนได้ห่า
หมดตอด
โอ้ย
หมดลิ้น
หมดลิ้นหมดลิ้นหมดลิ้น หมดลิ้น
โดย เบิ่งไปเอายาสีฟันใส่เบิ่งใส่ ยังไง
เอายาสีฟันใส่เอา พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยนะใส่
ข้าวแลงอันปลาบาบุญชื่อมาให้นั่นบ่
โดย
พี่น้องอยู่พุ่นเลยแม่ตู้อยู่พุ่นนอนฝันเรื่อยอยู่บ่
อยู่พุ่นคือแล้ว
คือกันบ่
อยู่คือกันในนี้ล่ะ
อยู่พุ่นกับอยู่พี่อันใดนอนม่วนกว่ากันคักกว่ากัน อยู่นี่ มันเป็นได้คือนอนม่วน
มันมีกำลังใจมันอยู่คักเลย
แล้วมีกำลังใจบ่ บ่แม่นได้ที่นอนใหม่บ่
มันกว้างครับ
มันกว้างมันอ๋อมันสบายเนาะพ่อตู้เนาะ
โดย
อยู่พี่แล้วมันหอม
ดูว่ามันหอม
มีแต่ดงมีแต่ป่า ยุงก็ไล่
แม่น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  อยู่นี่แหละมันกว้างมันขวางบัดนี้
ไปนอนใช่ไปนอนไปนอน
เนาะมันก็สะดวกสบายเนาะ
มันบ่แม่นแนวเรียนไม่รู้ ลืมพาแม่เด้อมากินข้าวเด้อ
แบบเดียวกันมาดเดียวกัน ซั่นแหละลูกเฮาก็ได้ โอ้ยกันได้อยากดิ้นหยังล่ะ
อุ้มก็ยังให้อุ้มหมดมือก็ให้
บ่ก็
นั่นเด้
ห่าน
จะได้กิน
มันชวนขี่รถไฟฟ้าถึกใจเพิ่นละ
คันคือขี่รถยังใครแน่นี่
เอ เอาแบบเดียวกัน
คือไม่ต้องมาเป็นขี่รถนี่ขี่ยังขี่ตีน
แบบเดี
ก็ไปก็มาอยู่
ยวกัน อย่าขี่รถ
กินหอมไปนี่ขนมหนูมีไป ไปกินหอมไป ไปมานั่งอยู่คนไป
ให้ขี่รถทึกแล้วก็ใจแล้ว
ไปกินหอมไป
มันมือ
สากได้ละบ่สเตลอันนั้นเจ้าน่ะ
ยัง
มันบ่มีปลั๊กเสียบน่ะบ่
มัน หักออกมาได้
เอามานี่มาดึงมาพี่มา โอ้ยเนาะบ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยัง ชาติเพิ่น
เป็นชามงาม ในชามงามแค่นั้นเป็นชามงาม
เอาพอตู้ก็เอานี่วัดออกแล้วสิยากไปซังอันนี้ปลั๊กเสียบนี่
มีขนมอยู่
ยักษ์แล้ว
เฮ้ยเบิ่ง
ยักษ์ไม่ดี
ค้อนเราใส่รถ มันมีหยังยาก
กินนมได้ จะไหนอายมาจะไหนอายมาลินมา
อันนั้นน่ะมันมีสองหูแม่นบ่
เด้อ
โดย
แต่เราใช้นี่บ่เป็นนี่ หักตัวนี้ออกรถ เจ้าเอาผ้าใช้ผ้าเจ้าน่ะมาหักแบบบินออกรถบ่ตีออกรถนี่บัดนี้ กินข้าวก่อนก็ได้คันว่าจะกินข้าวก็ได้
มันสิฮักนี้กว่า
เพราะว่า สาวจ้อยเพิ่นก็ต้องสาก รถไฟฟงไฟฟ้าเพิ่นอีก
อ๋อ กินมาป่าบางมันป่อนมั่ง
จะบินออกรถ ง่ายออกรถนี่ตีตัวนี้ออกรถ
ตีตะกอมนี้
แม่นแหละแม่นนะตัวกลมหั่นแหละเอาแต่ตัวแม่น
ตีวันนี้
สิ
ต้องใช้ไม้บ่ เอาไม้มาห้องเอา แล้วก็สากเพราะว่าบ่ลีซื้อปลั๊กมาให้เพิ่นผัดเพิ่นเสียบบ่เป็นว่าซั่น ตอนนี้มันมีสาม มันมีสามรู เออ ไปปะโทรศัพท์ไว้ลืมโทรศัพท์อีกเด้จักหน่อย
จับไว้ได้
กลับมาเอาอีก
จับแบบไหน
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
ไตหมดชามเลย
บ่ได้ตัวเอ้ยหักบนชามนี่แฮงแล้วได้ <laughs> เออนั่นแหละ แค่นั้นแหละมันหักง่ายๆนึงดอก
พอเห็นบ่ไม่ขอนจ้ะ
บ่ได้หาโอ้เนาะ
ห่าน ยากบ่ช้าง
<laughs>
เออ คันบ่เป็นแล้วมันยากเนาะ
โดย
เอาไปเสียบเบิ่งมานี่เอาไปเสียบเบิ่งรถเบิ่งเขาสิบอกไอ้สิบ่เป็นอีก เอาไปเสียบเบิ่ง เสียบเข้ารถแน่นๆรถ
เห็นมันเข้า
ได้บ่ สิได้ทำนั่นบ่
เห็นว่าเข้าจ้ะ
มัน โอ้บ่มันยังใหม่ได้ประตูดันเข้าแฮงเนาะ ได้บ่ เพราะว่าฉะนั้นก็ได้แหละได้แหละบีบตัวนี้บัดนี้ บีบลง เลย เสียบเข้ารถบัดนี้แค่นั้นแหละไฟมันหุ่งเลยเด้ แค่นั้นแหละ ง่ายๆ
มาแม่ปอดมานั่ง
รถไฟฟ้าก็สากรถบัดนี้กินบ่ถึงติ มีแต่ เจ้าเอาไว้ไกลๆร้านแค่นั้นแหละอันนี้น่ะ
โดย
คันว่านั่นร้านมันจกของดอกเรียบร้อยเด้ ปลั๊กไฟ หรือว่านั่นก็หาหม่องไว้เก็บไว้ดีๆ บัดใช้ก็จังเสียบบัดนั้นก็ปลดออก แค่นั้นแหละ ได้แล้ว หลานมาจกอะก้อยเจ้าเรียบร้อย
ได้ไม่ค่าตัวก้อมมันนั่น
เออ <laughs> เอาพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำ
<laughs>
ครอบครัว สาวจอยเฮายามแลงๆพี่น้องนี่เนาะบรรยากาศ อบอุ่นครอบครัวกินข้าว กินน้ำตอนแลงๆนำกัน
โดยโดยโดย
ไปนะบ่าวเมื่อป้าเด้อใช่เด้อมีแต่ให้นะเด้อ ไปแล้วเด้อบ๊ายบายเด้อ บ๊ายบาย
บ่อยากบ่อยาก
ไปป้าแล้วเด้อ
ยานลีลอง
บ่อยาก
ไปเด้อใช่เด้อพ่อตู้เด้อ
สบายดี
บัดกูคนเด้อแม่ตู้เด้อไปไปสแตล พี่น้องเอ้ย ร้านให้ เอาแท้ว่ะ ไปป้าก่อนบาทที่นี่ พอดีเนาะบรรยากาศอยู่เฮือนเพิ่นยามแลงๆพี่น้องวลีเองก็ มา อยู่นี่จนค่ำจนมืด ติดอันนี้ให้เพิ่นแล้ว ติดน้ำดอกน้ำใดให้เพิ่นเรียบร้อยแล้ว มีแต่สิขอโตเดินทางกลับบ้านกลับช่องก่อนบาดที่นี่เนาะ ถือว่าทดสอบไฟทางพ่อเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งให้ไปในโตได้ผู้ เป็นวงใหญ่ดีโลนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะ ครอบครัวทางสาวแต๋วเฮากินข้าวกินน้ำนำกันเนาะ ยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศอบอุ่นเนาะ เต็มไปด้วย เปี่ยมไปด้วยความสุขเนาะ เพิ่นก็ดีมุกดีใจเนาะ เจริญหูเจริญตาว่าซั่น อยู่พุ้นมันคับมันแคบ อยู่พี้มันก็โล่งหูโล่งตาเนาะ สบายมุกสบายใจว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ดีๆๆ เอายินดีนำ ก็นี่ก็เป็นแค่จุดเริ่ม ก็ยังบ่ทันที่สิ้นสุด ทางเฮือนซานเราก็ได้ยังหลายสิ่งหลายอย่าง มีแต่วันที่ 11 นี้รอพี่ <coughs> ขออภัย พี่น้องรอติดตามนำกัน เฮาสิยกเสา ตั้งเสาขึ้นแบบเฮือนเสาน้ำฝนนี่แหละเนาะ ตั้งเสาเทคาน พี่น้องเอ้ย แล้วจั่งว่ากันเนาะ เอาอยู่ดีมีแฮง โชคหมานร่ำรวยเนาะ ขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนพี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณเนาะ พ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ใจบุญที่ติดตามและก็ช่วยเหลือทางครอบครัวสาวจ้อยเฮาตั้งแต่ต้นเนาะ จนฮอดคุมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แล้วก็บ่ให้พาปะพาถิ่มครอบครัวลาวเนาะ จนได้เฮือนได้ซานก่อนแล้วจั่งว่ากัน เอาโชคดีอยู่ดีมีแฮงเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบายพี่น้อง เจ้า เจ้า